ปิดฉากลงอย่างยิ่งใหญ่พร้อมเสียงตอบรับอย่างล้นหลามจากผู้เข้าร่วมงานนะคะสำหรับงานสัปดาห์หนังสือครั้งที่ 52 ที่ในปีนี้สามารถสร้างยอดขายได้ถึง 400 ล้านบาท และมีผู้เข้าร่วมงานกว่า 1.3 ล้านคนตลอดการจัดงานทั้ง 12 วัน โดยในส่วนของเวที Bangkok Rights Fair นะคะการเจรจาซื้อขายลิขสิทธิ์ครั้งแรกในไทย ประสบผลสำเร็จเป็นอย่างมากนะคะสามารถสร้างยอดซื้อขายสะพัดกว่า 351 ล้านบาทโดยในวันสุดท้ายของการจัดงานนะคะได้รับเกียรติจากนายสุวิทย์นายกสมาคมผู้จัดพิมพ์และผู้จำหน่ายหนังสือแห่งประเทศไทยรวมด้วยนายธีรนัยนะคะเลขาธิการสมาคมผู้จัดพิมพ์และนางสาวดวงพรนะคะอุปนายกฝ่ายต่างประเทศสมาคมผู้จัดพิมพ์เข้าร่วมงานพร้อมเปิดเผยถึงความสำเร็จนะคะและภาพรวมของการจัดงานในปีนี้ให้ได้ทราบกันอีกด้วยนั่นเองค่ะ
งานสัปดาห์หนังสือแห่งชาติครั้งที่ 52 และงานสัปดาห์หนังสือนานาชาติครั้งที่ 22 นะครับ ก็วันนี้ก็ปิดฉากลงไปที่เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ด้วยความปลาบปลื้มนะครับของสำนักพิมพ์ต่างๆ ที่มาร่วมออกบูธนะครับ เพราะว่ายอดขายนะครับทะลุไปถึง 400 ล้านบาทนะครับในครั้งนี้นะครับ ยอดคนเข้างานเนี่ย1,500,000 คนนะครับ ครับ งาน ในครั้งนี้เนี่ยถือว่าประสบผลสำเร็จ เป็นอันมากเอามากๆนะครับ อีกหนึ่งความสำเร็จในครั้งนี้นะฮะก็เป็นครั้งแรกนะครับที่มีการซื้อขายลิขสิทธิ์เกิดขึ้นนะฮะในงานนี้นะครับ มีทั้งหมด 14 ประเทศนะครับ 35 สำนักพิมพ์นะครับจากต่างประเทศที่มาร่วมเจรจาซื้อขายลิขสิทธิ์นะครับ กับสำนักพิมพ์ไทยอีก 53 สำนักพิมพ์นะครับ ครับ ในครั้งนี้เนี่ยก็ ในครั้งต่อไปเนี่ยเราก็จะต่อยอด จากที่ทำในครั้งนี้นะคะก็ จะทำไปต่อเนื่องนะครับ ในครั้งนี้เนี่ย ทางผมเองและคณะกรรมการของสมาคมนะครับผู้บริหารทั้งหมดเนี่ยก็ขอขอบคุณนักอ่านสิ่งนักอ่านทั้งหมดนะครับที่ยังรักในหนังสือนะให้การสนับสนุนมาจับจ่ายใช้สอย ซื้อหนังสือในงานนี้นะครับก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับนักอ่านทุกท่านนะครับสิ่งนักอ่านทุกท่านเนี่ยก็ ในครั้งหน้าเนี่ยขอให้การสนับสนุนเป็นเช่นนี้เหมือนเดิมนะครับ หนังสือขายดีในครั้งนี้เนี่ย มี 5 อันดับนะครับที่ขายดีที่สรุปมาแล้วนะครับ ก็จะเป็นหนังสือแนวนวนิยายและวรรณกรรมนะครับ อยู่ที่ 38% นะฮะหนังสืออันดับ2เนี่ยก็จะเป็นกลุ่มการ์ตูนมังงะและ light novel นะครับ อยู่ที่ 21% นะฮะแล้วก็อันดับ3เนี่ยก็จะเป็นหนังสือเกี่ยวกับ How to นะครับ อยู่ที่ 18% ครับ และอันดับ 4 ก็จะเป็นหนังสือคู่มือนะครับ เตรียมสอบนะครับ อยู่ที่ 18% ครับ แล้วก็สุดท้ายนะครับก็เป็นหนังสือ เกี่ยวกับสุขภาพนะครับ ที่ มาแรงแซงโหราศาสตร์ในครั้งก่อนนะครับใน 13% นะครับ ครับผม
ในส่วนของการซื้อขายลิขสิทธิ์หนังสือนะคะ ในครั้งนี้ค่ะเราเป็นการจัดงานครั้งแรกของ Bangkok Write Fair นะคะ ซึ่งมีประเทศเข้าร่วมทั้งหมด 14 ประเทศ แต่ว่าต้องเรียนทุกท่านก่อนว่าการจัดงานในครั้งนี้เนี่ยไม่ใช่ว่าเราต้องการมูลค่าในการซื้อขาย เพราะว่ามูลค่าที่เพิ่มขึ้นที่เริ่มต้นเนี่ยมันอยู่ประมาณ 40 ล้านบาทนะคะสำหรับงานที่เพิ่งจบไปวันที่ 28 ถึง 30 แต่ว่าสิ่งที่เราได้เนี่ยก็คือเราจัดและมีผู้เข้าร่วมทั้งหมด 14 ประเทศ ซึ่งมันเป็นเหมือนการเรา showcase ว่าประเทศไทยเนี่ยเรามีลิขสิทธิ์ที่มีคุณภาพ ต่างชาติสนใจ อันนี้คือวงการหนังสือไทยสามารถกระโดดเข้ามาในวงการลิขสิทธิ์ระหว่างประเทศได้แล้วนะคะ เมื่อก่อนเราไม่เคยไปขายลิขสิทธิ์เลย เรามีแต่ซื้ออย่างเดียว สำหรับ ถามว่าซื้อลิขสิทธิ์ไปทำอะไร บางท่านอาจจะคิดว่าเอาไปแปลเป็นภาษาต่างประเทศเท่านั้น ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยต้องเรียนให้ทราบว่าเขาสามารถซื้อพล็อตเรื่องได้ ไม่ได้ซื้อทั้งเรื่องนะคะ ซื้อลิขสิทธิ์พล็อตเรื่องไปทำซีรีส์ ไปเขียนบทละคร ซื้อตัวการ์ตูนจากนักวาด ซื้อลายเส้น ซื้อคือทั้งหมดเนี่ยสามารถขายเป็นลิขสิทธิ์ไปต่างชาติให้ไปพัฒนาต่อได้ค่ะ คือในปีนี้ค่ะมองว่าไต้หวันเนี่ยสนใจงานของไทยมากประมาณ 50% เนี่ยมาจากไต้หวันนะคะผู้ซื้อ เกาหลีเนี่ยปกติเราเคยซื้อจากเขาอย่างเดียว ตอนนี้เราก็ขาย และแนวโน้มในการขายลิขสิทธิ์ของประเทศไทยเนี่ยมองว่าจะโตขึ้นทุกปี ปีหนึ่งคาดไว้ว่าไม่ต่ำกว่า 20% ค่ะ
ก็ทางสมาคมผู้จัดพิมพ์และผู้จัดจำหน่ายหนังสือแห่งประเทศไทยเนี่ยได้ทำงานวิจัยร่วมกับคณะ จิตวิทยาจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับ ก็ เราค้นพบว่าทุกวันนี้เนี่ยเราอ่านหนังสือกัน 113 นาที ต่อวันนะครับ หรือเกือบ 2 ชั่วโมงต่อวัน ซึ่ง เป็นข้อมูลที่น่าสนใจมาก อาจจะเป็นเพราะว่าเราอยู่ในโซเชียลมีเดียก็ถือว่าเป็นการอ่านอย่างหนึ่ง แล้วก็การอ่านที่นับมาตรงนี้เนี่ยไม่ได้จำกัดแค่ในหนังสืออย่างเดียวเหมือนในอดีตอีกแล้ว ฉะนั้น สิ่งนี้ น่าจะเป็นข้อชัดเจนเลยว่าเราไม่ได้อ่านแค่8บรรทัดต่อปีอีกต่อไป เราอ่านเยอะกว่านั้นมากๆก็คือ 2 ชั่วโมงต่อวัน ในขณะเดียวกันข้อมูลที่น่าสนใจอีกอย่างก็คือ เราเคยคิดว่ากลุ่มคนรุ่นใหม่เนี่ยจะอ่านอีบุ๊กมากกว่า แต่กลับกันเลยครับ กลายเป็นว่าข้อมูลที่เราได้เนี่ย ผู้ใหญ่ต่างหากที่อ่านอีบุ๊กมากกว่าด้วยเหตุผลอะไรรู้ไหมครับ เพราะว่าการขยายตัวหนังสือในอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยก็จะเข้ากับผู้ใหญ่มากกว่า หลายคนสายตายาวทำให้อ่านยาก ในขณะเดียวกันเด็กๆต่างหากครับที่อ่านหนังสือมากกว่า หลายคนต้องการออกจากจอ ในยุคแบบนี้ เขาก็เลยตามหาอะไรสักอย่างที่เขาจะ ได้อยู่กับตัวเองมากขึ้น และนั่นก็คือหนังสือที่เป็นรูปเล่มครับผม
สุดท้ายนี้นะครับต้องขอขอบคุณสื่อมวลชนทุกท่านนะครับที่ช่วยกันออกข่าวตั้งตลอด 12 วันนี้นะครับ ถ้าไม่มีพวกท่านงานหนังสือนี้ก็ไม่เกิดนะครับในครั้งหน้าเนี่ยก็ เราจะจัดงานมหกรรมหนังสือระดับชาติ ในเดือนตุลาคมนะครับวันที่ 10 ถึง 20 ก็ขอให้มาพบกันนะครับแล้วก็ ให้ทางสื่อมวลชนเองก็ช่วยกันสนับสนุนอย่างนี้ต่อไปนะครับขอบคุณครับ